สวัสดีค่ะ พี่ดรชวนชมมวลประสิทธิ์พรนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่านะคะ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ การลงลึกระดับยีนด้วยผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะคะ ageLOC Reset นะคะ ก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้แต่คงได้ยินแล้วนะคะว่า ageLOC Reset คืออะไรนะคะ ageLOC Reset เนี่ยก็มาช่วยนะคะ ช่วยคนที่มีชีวิตที่แบบ อ่า เขาเรียกว่า ไลฟ์สไตล์แบบใหม่ที่เปลี่ยนไป เพราะเดี๋ยวนี้หลายๆคนก็เข้ามาอยู่ในโลกของออนไลน์เนาะ ทำงานก็นั่งแต่ที่โต๊ะ แล้วก็ดูที่หน้าจอคอมนะคะ ก็ทำงานไปก็แบบว่าจะใช้สมองแล้วก็เครียดนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคล้ายออฟฟิศซินโดรมมาก บางทีก็ปวดเมื่อยปวดตัว แล้วก็ง่วงเหงาหาวนอน ไม่สดชื่นไม่กระปี้กระเป๋านะคะ แล้วบางครั้งก็นอนดึกเล่นออนไลน์เล่นนู่นเล่นนี่นะคะ และที่สำคัญก็คือทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะ ก็ทำงานหน้าจอวันละหลายๆชั่วโมงนั่นเองนะคะ ซึ่งการที่เราทำงานแบบนี้นะคะ ก็ส่งผลเสียกับร่างกาย เพราะเราก็ไม่รู้หรอกเราอะมีความเครียดนะคะ แล้วก็การระบบการเผาผลาญในร่างกายของเราอะเปลี่ยนไปนะคะ หรือคุณแม่มือใหม่นะคะ คนที่ทำงานหนักยังไม่พอแล้วคุณแม่มือใหม่อีกก็ต้องอะไรคะ ทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ แล้วก็นอนดึกอดนอนนะคะ หรือคนเด็กรุ่นใหม่ที่ทานอาหารก็ทำไมคะทานอาหารก็รีบเร่งเนาะ แล้วก็อาจจะไม่ได้ครบถ้วนที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพจริงจังนะคะ แล้วก็ทั้งเรียนหนังสือทั้ง ติดในโลกของต้องใช้ออนไลน์นะคะ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ก็ยังนอนดึกนะคะ หรือก็ยังหรือถ้าเกิดผู้สูงอายุขึ้นมานิดนึง หรือการแบบว่าการออกกำลังกาย การ ดูแลสุขภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควรนะคะ เพราะว่าความเสื่อมของระดับยีนในร่างกายเรานั่นเองนะคะ เขาก็บอกว่า นักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเขาค้นพบเลยว่าคนแปดคนเนี่ยหนึ่งในแปดคนเท่านั้นนะคะ ที่ยังมีเขาเรียกว่าระบบการเผาผลาญที่ดีนะคะ อีกเจ็ดคนนั้นนะคะ ก็เหมือนกับว่า ชีวิตการเผาผลาญที่คุณภาพไม่ดีนะคะ ต้องบอกว่า ageLOC Reset เนี่ยนะคะ ทำการศึกษาวิจัยนะคะ ต้องบอกขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ทางด้านยีนเจเนติกเลยนะคะ ที่แล้วก็ที่จะดูว่า หาอะไรที่จะมาทำให้เกิดการ reset คำว่า reset คือยกทำให้อะไรดีๆขึ้นนะคะ ของที่ไม่ดีก็ให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ โดยการศึกษาเนี่ยใช้เวลาถึง เจ็ด ปีนะคะ เพื่อที่จะช่วยให้นะคะอ่าเขาเรียกว่า metabolic health คุณภาพของอ่า การเผาผลาญระบบการเผาผลาญของทุกคนเนี่ยดีขึ้นเพื่อส่งเสริมนะคะการจัดการอันนี้ก็คือเกี่ยวกับสารอาหารที่อยู่ในระบบอะไรนะระบบเลือดนั่นเองนะคะก็จะได้ส่งผลดีต่อหลอดเลือดนะคะส่งเสริมเรื่องเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกว่าระบบทางเดินอาหารด้วยนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องอ่าจริงๆก็คืออวัยวะสำคัญสำคัญของร่างกายเราก็หัวใจตับไตปอดนะคะแล้วก็สิ่งที่บอกก็คือด้วยคุณสมบัติของตัว Agelog Reset เนี่ยก็จะช่วยในการเสริมต่อต้านอนุมูลอิสระเพราะเป็น super antioxidant นะคะแล้วก็ช่วยลดการอักเสบเสริมภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ทำให้ระบบการเผาผลาญขั้นพื้นฐานเนี่ยดีขึ้นนะคะ reset ขึ้นแล้วก็ทำให้ร่างกายเราสามารถที่จะเผชิญอยู่ในสังคมแบบใหม่ที่ว่าทำไมคะที่เราจะต้องอยู่แต่หน้าจออะไรแบบนี้นะคะนั่งนั่งนอนนอนนะคะทีนี้เราก็จะมารู้เรื่องของคำว่า metabolic health นะคะคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์อ่ะ อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะมีสุขภาพการเผาผลาญที่ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะซึ่งอ่า metabolic health เนี่ยนะคะก็คือขบวนการเผาผลาญหรือ metabolism ซึ่งในนั้นก็คือการเผาผลาญสารอาหารนะคะที่เรารู้จักที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ยสารอาหารที่โมเลกุลเล็กๆเหล่านี้เราเรียกว่า metabolite นะคะซึ่งมีอยู่จำนวนมากมายในเลือดนะในกระแสเลือดเนี่ยให้ดียิ่งขึ้นเพื่ออะไรเพื่อทำให้ระบบภูมิคุ้มกันนะคะหรือ vital ระบบภูมิคุ้มกันดีขึ้นแล้วก็อะไรคะ อวัยวะสำคัญสำคัญ vital organ สมองหัวใจตับไตปอดของเราเนี่ยนะคะ มีประสิทธิภาพที่ดีเพราะว่าอวัยวะเหล่านี้ต้องเจอกับเลือดจำนวน มหาศาลในแต่ละวันนะคะถ้าเลือดคุณภาพสารอาหารในเลือดเนี่ย มีปริมาณที่เหลือเยอะนะคะเกิดเมตาบอไลต์เนี่ยมันเยอะแล้วก็เกิดการเผาผลาญไม่หมดมันก็ส่งผลเสียนะคะตั้งแต่ ตัวหลอดเลือดเองที่เจอเลยนะคะแล้วก็อวัยวะต่างๆนะคะซึ่ง ขบวนการของ Metabolic Health เนี่ยจะช่วยเสริมสร้าง Metabolism นะคะก็จะอ่าก็จะมีเรื่องของยีน genetic มาเกี่ยวข้องอยู่แล้วนะคะที่จะคูปทำให้ยีนเราเนี่ยนะคะในการสั่งการการเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอ่า microbiome นะคะของระบบอ่าจุลชีพในระบบทางเดินอาหารที่มาช่วยในระบบย่อยนะคะแล้วก็ก็มีส่วนใหญ่นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าเมตาบอไลต์หรือสารอาหารที่อยู่ในร่างกายที่เกี่ยวกับเมตาบอลิซึมมันก็คือพวก metabolomic นะคะเดี๋ยวเรามารู้จักนะคะ metabolomic คืออะไร metabolomic เนี่ยจริงๆก็คือสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะแต่เป็นศัพท์ที่หลายคนอาจจะมาเรียนรู้นิดนึงก็คือสารประกอบอินทรีย์โมเลกุลเล็กนะคะหรือเรียกว่า metabolite นะคะที่ทุกคนรู้จักที่อยู่ในเลือดและในเซลล์ของเรานะคะซึ่งมีมากมายนะคะรวมกันนี่ประมาณ สามพัน ชนิดเลยนะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำตาลนะคะ เช่นกลูโคสนะคะ ไขมัน พวกคอเลสเตอรอล ไตรกลีเซอไรด์ แอล ดี แอล วี แอล ดี แอล เอช ดี แอล อะไรเงี้ย ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้ว หรือกรดไขมัน fatty acid หรือกรดอะมิโนอะมิอ่า amino acid ที่เกิดจากการที่เราทานอาหารเข้าไปนะคะ คาร์โบไฮเดรต ไขมัน โปรตีนนั่นเอง แล้วก็ยังมีสารประกอบฟีนอล แล้วก็อัลคาลอยด์อื่นๆอีกนะคะ ดังนั้น Agelog Reset ก็จะมาช่วยทำให้อะไรคะ ช่วยทำให้เมตาบอลิซึมของเราดีขึ้นเพื่อเผาผลาญให้เมตาบอไลต์เนี่ยค่ะอ่าลดลงนะคะ นี้ metabolic health เนี่ยนะคะ ก็คือการเผาผลาญสารอาหาร metabolite ต่างๆ ที่มีจำนวนมากที่หลงเหลืออยู่ในหลอดเลือดและในเซลล์ให้ดีขึ้น ให้เหลือน้อยลงนะคะ เพื่อไม่ให้มาทำร้ายหลอดเลือดและเซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะอวัยวะที่สำคัญ vital organ ก็คือสมองหัวใจตับไตปอดที่บอกว่าอ่าเลือดเนี่ยจะต้องหมุน flow ไปนะคะ สู่อวัยวะเหล่านี้นะคะ แต่ละวันเนี่ยมากถึง หนึ่งพันแปดร้อย ลิตร เกือบ สอง ตันเลยนะคะ ซึ่งเยอะมากๆ ก็จะทำให้ทำไมคะ เซลล์เนี่ยเสื่อมก่อนวัยนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เซลล์ ที่ผนังนะคะของหลอดเลือดเนี่ยเจอก่อนเต็มๆนะคะ เพราะว่าอย่างน้ำตาลเอ่ยก็จะทำให้ทำไมคะผนังหลอดเลือดเนี่ยมีความเขาเรียกว่าอักเสบนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อทำไมคะมีหลอดเลือดตีบเพราะเวลามีการอักเสบก็จะมีไขมันเข้ามาใช่ไหมคะพอมีไขมันเข้ามาหลอดเลือดก็หนาตัวนะคะ ทั้งแข็งทั้งเปราะแล้วก็มีความหนาตัวแล้วเผชิญกับอนุมูลอิสระในน้ำเลือดที่มันมีอยู่แล้วด้วยนะคะ แล้วก็พร้อมกับทำไมคะอ่าความหนาความหนาตัวความแข็งไม่ยืดหยุ่น มันก็ทำให้อ่าหลอดเลือดเนี่ยมีขนาดของเรียกว่ารูหลอดเลือดเนี่ยตีบเล็กลงนะคะ และถ้าเกิดมีลิ่มเลือดลิ่มไขมันมาอุด มันก็จะทำให้มีความเสี่ยงต่อสโตรกเส้นเลือดแตกนะคะ ถ้าที่สมองก็ เลือดออกในสมองนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงของอัมพฤกษ์อัมพาตหรือถึงกับเสียชีวิตได้ แต่ถ้าที่หัวใจเนี่ยหลอดเลือดตีบเปราะเนี่ยอุดหัวใจก็จะทำให้ขาดหัวใจขาดเลือดนะคะ ก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันเช่นกันนะคะ และ สารอาหารเมตาบอไลต์เหล่านี้ถ้ามีจำนวนมากเนี่ยส่งผลเสียต่ออะไรคะการทำงานหนักของไต เพราะไตจะต้องกำจัดหมุนโฟเลือดกรองเหมือนกรองเลือดเอาของเสียออกไปใช่ไหมคะถ้ามีเมตาบอไลต์เยอะไตก็ต้องทำงานหนักเยอะอะค่ะถ้ามีจำนวนก็ต้องดึงกลับเพราะแม้ว่าสารเหล่านี้มันก็ยังเป็นสารที่มีประโยชน์ในร่างกายไตก็ยังต้องดึงกลับนั้นถ้ามันมีมากเกินไปไตก็ทำงานหนักมากเกินไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปนะคะที่ให้เห็นว่าอวัยวะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมคะหลอดเลือดนะคะหลอดเลือดก็จะมีการอักเสบมีไขมันมาเกาะมีความหนาตัวนะคะไม่ยืดหยุ่นแล้วก็ตีบและถ้ามีลิ่มเลือดเกิดขึ้นนะคะลิ่มเลือดส่วนใหญ่ก็เป็นลิ่มเลือดของอะไรคะ อ่ากรดอะมิโนบางทีโปรตีนที่เราทานไปแล้วก็เกาะมาเป็น มาเป็นลิ่มเลือดโฮโมซิสทีนแล้วก็ร่องรอยมีโอกาสที่จะมาอุดตรงบริเวณที่มีความตีบเพราะว่าอย่างเราจะเห็นว่าคนสูงอายุเนี่ยก็จะเห็นว่าความเสื่อมของผนังหลอดเลือดเองก็มีด้วยในระดับยีนแล้วก็เกิดการอักเสบด้วยผสมกันมันก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยตีบนะคะแล้วก็มีความที่ไปอุดตันได้ตรงบริเวณนั้นที่มีการอักเสบด้วยนะคะมีการหนาตัวก็จะเห็นว่ามีโอกาสเสี่ยงของสโตรกขึ้นมานะคะหรือหลอดเลือดที่หัวใจก็จะมีทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะและยังไม่พอนะคะพวก ตัวเมตาบอไลต์ที่มันมีมากเกินไปโดยเฉพาะอย่างไขมันเนี่ยเราก็รู้ว่ามันตัวร้ายใช่ไหมไม่ว่าไปอุดตามหลอดเลือดตรงตรงตำแหน่งต่างๆแล้วก็ยังมาทำร้ายนะคะเกาะอวัยวะภายในอีกนะคะก็โดยการที่อนุมูลอิสระเนี่ยนะคะที่อยู่ในกระแสเลือดนี่แหละนะคะอยู่ในเซลล์ด้วยนะคะก็จะไหมคะอนุมูลอิสระก็จะพาไขมันมาเกาะงั้นบริเวณอวัยวะไหนที่มีการใช้พลังงานเยอะมีไมโตคอนเดรียเยอะก็จะมีการผลิตอนุมูลอิสระเยอะและถ้าร่างกายมีสารต้านอนุมูลอิสระไม่เพียงพอนะคะส่วนใหญ่ก็สารต้านก็ค่อนข้างน้อยกันถูกไหมคะอนุมูลอิสระเหล่านี้ก็จะพาทำไมคะ ไขมันเนี่ยมาเกาะนะคะมาเกาะโดยเฉพาะอวัยวะที่หัวใจนะคะตับนะคะไตปอดอะไรเงี้ยเราจะเห็นว่ามีไขมันมาเกาะนะคะไม่ว่าจะหัวใจแล้วก็จะเห็นนางรูปนะหัวใจก็มีไขมันมาพอกใช่ไหมคะตับล่ะตับก็มีไขมันมาพอกนะคะในในช่องท้องอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ไขมันเขาเรียกเรียกรวมว่าไขมันในช่องท้องหรือ visceral fat ก็คือไขมันที่หุ้มอวัยวะภายในก็เสี่ยงความอ่าของหัวใจตับไตปอดถุงน้ำดีนะคะอ่าแล้วก็ทำให้อ่า มีความเสี่ยงนะคะมีความเสี่ยงนะคะเพราะว่าไขมันที่มาเกาะไขมันพอกตับหรือเกาะมากเกินไปก็มีความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงต่อไปนะคะและอะไรอีกคะถ้าในนะในเลือดเนี่ยอย่างเช่นมีน้ำตาลมากใช่ไหมเมตาบอไลต์บางตัวเนี่ยก็คือน้ำตาลถูกแล้วใช่ไหมคะก็จะไม่ละทำให้เลือดเนี่ยข้นการไหลเวียนของเลือดเนี่ยไปเลี้ยงส่วนต่างๆได้น้อยได้เลี้ยงสมองได้น้อยไปเลี้ยงสิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือจอประสาทตาซึ่งต้องการออกซิเจนตลอดเวลานั้นเวลาที่น้ำตาลไปน้ำตาล ทำให้เลือดหนืดออกซิเจนก็จะไปเลี้ยงทำไมคะไปเลี้ยงจอประสาทตาได้น้อยเราก็จะสังเกตว่าปัจจุบันคนก็มีปัญหาเรื่องโรคจอประสาทตาเสื่อมนะคะเนื่องจากการดูแสงที่เกิดจากจอคอมจออ่ารังสีที่เข้ามาแล้วเรื่องเมตาบอไลต์นะคะสารอาหารที่มีมากเกินไปและร่างกายอาจจัดการไม่หมดมันก็ส่งผลการทำงานของอ่าของตาระบบตาเราเช่นกันนะคะ อันนี้พูดไปแล้วนะคะค่ะทีนี้สิ่งที่อีกอันหนึ่งก็คือว่าตัว Agelog Meta เนี่ยนะคะนอกจากมาช่วยลดความเสี่ยงของโอกาสที่อ่าเส้นเลือดจะต้องเผชิญกับอ่า ตัวเมตาบอไลซ์สารอาหารที่ที่ร่างกายเผาผลาญไม่หมดแล้วมาเกาะอวัยวะภายในแล้วที่เพิ่มความเสี่ยงโดยเฉพาะพวกไขมันด้วยนะคะหรือน้ำตาลนะคะก็ยังเพิ่มอะไรคะเพิ่มเขาบอกว่าในระบบทางเดินอาหารเราเนี่ยนะคะจะมีจุลชีพอยู่นะคะที่เป็นตัวช่วยย่อยอาหารเพราะว่าอะไรเพราะว่ากระเพาะเราเนี่ยไม่สามารถย่อยอาหารได้ทุกชนิดนะคะลำไส้จะมาเป็นตัวช่วยย่อยโดยจุลชีพต่างๆเขาบอกคนที่สุขภาพดีจะมีจุลชีพแบบเป็นพันๆชนิดเลยนะคะซึ่งตัว อ่า Agelog Reset เนี่ยนะคะก็จะมาช่วยให้จุลชีพในทางเดินอาหารของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นนะคะช่วยสังเคราะห์วิตามินนะคะโดยเฉพาะพวกไบโอตินวิตามินเคมันก็เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันเพื่อเหมือนเป็นระบบสนับสนุนภูมิคุ้มกันเราในการป้องกันโรคนั่นเองนะคะรวมทั้งอะไรอีกไหมคะรวมทั้งการสังเคราะห์ฮอร์โมนที่จะบอกร่างกายว่าเราจะเก็บหรือไม่เก็บไขมันซึ่งเป็นตัวปัญหาตะกี้จริงได้คะที่จะทำให้เกิดไขมันพอกหัวใจตับไตปอดแบบนี้นะคะที่จะก่อโรคให้เราในอนาคตซึ่งถ้า เราไม่ได้ดูแลจัดการตรงนี้มันก็จะสะสมเพิ่มทุกวันทุกวันนะคะถ้าร่างกายจัดการไม่หมดดังนั้นการที่เราต้องมีสุขภาพของเขาเรียกว่าเมตาบอลิซึมการเผาผลาญที่ดีเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเช่นกันอ่ะเช่นกันนะคะค่ะส่วนอ่าส่วนผสมนะคะต้องบอกว่าว้าวมากๆเลยนะคะใน Agelog Reset ของเราก็คือเป็นแอนโทไซยานินที่มาจากพวก bilberry blackcurrant แล้วก็ black rice นะคะซึ่งตัวที่เด่นๆก็คือ cyanidin แล้วก็ delphinidin นะคะซึ่งมีความเป็น super antioxidant ที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆนั่นเองนะคะ นะคะซึ่งในส่วนประกอบอันนี้ทั้งสามอย่างเนี่ยนะคะก็จะอยู่ในสูตรของเขาเรียกว่าอ่าต้องเรียกว่าเหมือนว่าในรูปของเอ็ดอ่า ageLOC Blend นะคะหรือแอนโทไซยานิน blend นะคะที่จะแบบเข้าไปถึงนะคะการดูแลที่ระดับยีนนะคะซึ่งอ่าทั้งสามอย่างเนี้ยก็จะประกอบด้วย black rice นะคะแล้วก็ blackcurrant แล้วก็ bilberry extract นะคะ ค่ะและที่สำคัญก็คือนะคะเขาก็ที่เล่าให้ฟังว่าชีวิตของคนเนี่ยนะคะเขาบอกว่าไลฟ์สไตล์แบบใหม่ที่เปลี่ยนไปที่คนน่ะนั่งๆนะคะแล้วก็อยู่กับหน้าจอคอมนะคะไม่ค่อยได้เคลื่อนที่เคลื่อนไหวนะคะก็จะเห็นว่าอ่าเมตาบอลิซึมนะคะของของเขาเนี่ยจะจะแย่ลง decrease เนี่ยค่ะแย่ลงนะคะถ้าเทียบกับ คนที่ออกกำลังกายงั้นเราจะเห็นว่าคนที่ออกกำลังกายเนี่ยระบบการเผาผลาญของเขาเนี่ยยังดีทุกระบบเลยนะคะแต่เขาก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้น ageLOC Meta เนี่ยอ่าหรือ ageLOC Reset ของเราเนี่ยจะมาช่วยเขาได้ยังไงก็คือเขาก็ให้คนที่ยังมีชีวิตไลฟ์สไตล์เหมือนเดิมเนี่ยนั่งนั่งนอนนอนหรือนั่งเดินหน้าจอคอมอะไรเนี้ยนั่งทำงานเนี่ยนะคะได้มาลองทาน ageLOC Reset แล้วก็ปรากฏว่าว้าวมากๆนะคะอ่าเขาเรียกว่าประสิทธิภาพหรือ อัตราการเมตาบอลิซึมการเผาผลาญเนี่ยดีขึ้นนะคะเนาะใกล้เคียงเลยอะค่ะใกล้เคียงเหมือนคนที่สุขภาพดีที่ออกกำลังกายเลยงั้นนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะเพราะว่าช่วยเราให้สุขภาพดีแม้ว่าเรายังใช้ชีวิตที่เหมือนเดิมอยู่นะคะค่ะก็ตรงนี้นะคะเป็นอะไรที่ต้องบอกว่า พี่ได้ลองทานแล้วนะคะโหดีจริงๆนะคะช่วยให้เรารู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นนะคะรู้สึกว่าเราอ่ะสดชื่นขึ้นเฟรชขึ้นแล้วก็ไม่เหนื่อยไม่เพลียมากนะคะแล้วก็มีพลังงานมากขึ้นอันนี้คือเพราะว่าระบบการเผาผลาญที่ดีเนี่ยสำคัญมากนะคะจะช่วยให้สุขภาพของร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะสารอาหารที่อยู่ในเลือดที่ร่างกายเราจัดการไม่หมดอันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะคะวันนี้ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาลองทานได้เลยค่ะ ageLOC Reset นะคะขอบคุณค่ะ